สวัสดีฮะผู้ชมทุกๆท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP Premier League สองพันยี่สิบสอง กันเลยนะ ก็ตอนนี้การแข่งขันของเราเข้าสู่วีคที่ เจ็ด แล้วนะผมมาเริ่มมาไกลกันเรื่อยๆฮะ ก็ตอนนี้สำหรับแบบนี้นะก็เดี๋ยวมาชมกันเลยฮะเป็นบิ๊กแมตช์จริงฮะ เป็นการพบกันนะระหว่าง Tottenham Hotspur ฮะ วันนี้เล่นที่บ้านนะต้อนรับ Bayern Munich เลยฮะ ก็ต้องมาดูนะว่า สอง ทีมแกร่งจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษและบุนเดสลีกาใครจะคว้าชัยชนะรับ สาม แต้มไปเติมในตารางคะแนนนะก็เมื่อพูดถึงตารางคะแนนเดี๋ยวเราไปอัปเดตผลงานของทั้งคู่กันสักหน่อยนะ ว่าในตารางคะแนนเป็นอย่างไรกันบ้างนะก็แข่งกันมา หก วีคนะตอนนี้โอ้โหบาเยิร์นและ Spurs อันดับไล่เลี่ยกันเลยฮะ เจ็ดและ แปด นะบาเยิร์นอยู่อันดับ เจ็ด นะ Spurs อยู่อันดับ แปด ทั้งคู่มี สิบ คะแนนเท่ากันเลยฮะก็ต่างกันเพียงลูกได้เสีย ก็เลยต้องบอกว่าวันนี้เกมวันนี้ดุเดือดแน่นอนนะต้องแย่งชิงอันดับในตารางคะแนนกันเลยฮะ ก็เดี๋ยวมาดูแล้วว่าจะเป็นฝั่งไหนที่จะทำได้สำเร็จนะ แล้วก็มาดูในส่วนของ head to head กันสักหน่อยฮะ เคย ในการแข่งขัน PP Premier League ของเรานะ ในซีซั่นที่ผ่านมาก็สำหรับในซีซั่น สองพันยี่สิบฮะ ย้อนกันไปหน่อย สอง ปีแล้วนะ บาเยิร์นชนะ Spurs สองหนึ่ง แมตช์หนึ่งฮะแล้วก็ Spurs ชนะบาเยิร์น หนึ่งศูนย์ แมตช์หนึ่งฮะ ส่วน ซีซั่นที่แล้วนะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะมีเสมอกัน หนึ่ง เท่าแมตช์หนึ่งฮะแล้วก็บาเยิร์นชนะ สองศูนย์ ไปแมตช์หนึ่งฮะนี่ก็เป็นสถิติของการพบกันนะ ใน PP Premier League ที่แข่งกันมา นี่ก็เขาคนนี้พร้อมจะมาช่วยบาเยิร์นให้ประสบความสำเร็จแน่นอนนะโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ฮะ เกมนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะก็จะเป็นทางฝั่งบาเยิร์นทีมเยือนนะเคียร์เริ่มเปิดเกมไปแล้วฮะ จะบุกจากขวาไปซ้ายทางหน้าจอเลยฮะ บอลเริ่มต้นที่คิมมิชนะ คิมมิชมาที่มุลเลอร์ข้ามมาซาเน่ทางซ้ายซาเน่เก็บได้ ซาเน่เลี้ยงไว้ก่อนย้อนมาเดวิส กอเลสกาไปที่มุลเลอร์ เล่นกับเลวัน โทมัสมุลเลอร์ไหลให้เลวันดอฟสกี้ตรงนี้แล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยฮะ Bayern Munich ขึ้นนำไปก่อนอย่างรวดเร็วนะ Spurs ยังไม่ทันจะได้ครองบอลเลยฮะ ก็เป็นเขาคนนี้ไม่มีพลาดนะโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้โอจัดให้ Bayern Munich ขึ้นนำรวดเร็วเลยฮะ เดี๋ยวมาดูการเข้าทำจังหวะนี้ เป็นมุลเลอร์กับ เลวันดอฟสกี้ฮะ Spurs กองหลังพลาดนะปล่อยช่องให้ มุลเลอร์ได้แทงทะลุช่องมาให้เลวันดอฟสกี้ได้ยิงโล่งๆเลยฮะก็ไม่มีพลาดแน่นอนนะดวล โล่งๆแบบนี้นะ Bayern Munich ขึ้นนำไปก่อนแล้วฮะ โดยเลวานดอฟสกี้นาทีที่สี่เท่านั้นนะโหเวลาก็ แป๊บเดียวฮะเพิ่งจะเริ่มต้นเคลียร์ ก็ได้ประตูไปแล้วฮะ Spurs ก็ต้องเร่งกันมา เวลายังเหลืออีกเยอะให้พอแก้ตัว โลเซโซให้เคน แฮร์รี่เคนลุยมา เคนยังคงมาแล้วให้โลเซโซ เคนย้อนไปที่ฮอยแบก เอ็นดอมเบเล่ เอ็นดอมเบเล่ลุยไขว้ให้ซนฮึงมิน ยังอยู่ที่เอ็นดอมเบเล่แล้วไปที่ซนหักคืนมาลูกนี้โดนบาเยิร์นฉกแย่งไปได้แล้วจะ โต้กลับไปนะบาเยิร์น ปาวา อ้าวลูกนี้จับยาว แต่ยังคงเป็นบอลของบาเยิร์นนะกานาบรีได้มา กานาบรีหักมาให้คิมิช มูลเลอร์ให้เลวานดอฟสกี้ เลวานดอฟสกี้ฝ่ามาลุยโดนฮอยแบกแย่งไปได้แล้ว Spurs จะโต้กลับมาโลเซลโซได้บอลมาที่ลูคัสมูล่า แล้วคืนโลเซลโซ เล่นกับเคน แล้วเคนแทงให้เอ็นดอมเบเล่ตรงนี้แล้วยิงไกลเลยโอ้โหแต่ว่านอยเออร์ ปัดไว้ได้ก่อนนะลูกนี้ ไม่มีพลาดเผลอ เอ็นดอมเบเล่ได้ซัด นอกกรอบเขตโทษลูกนี้แต่ว่านอยเออร์บินไปปัดป้องไว้ได้ก่อนนะ ก็จะได้ลุ้นเตะมุมมาทางฝั่งเจ้าบ้าน Spurs โดยสนฮึงมินน่าจะเปิด เข้าไปให้ได้ลุ้นนะ สนฮึงมินเปิดเข้ามาโคโอ้โหลูกนี้ชนเสาฮะ ยังไม่ได้ประตูตีเสมอต้องบอกว่าใกล้เคียงจริงฮะแต่ว่าดวงไม่ดีฮะบอลน่าจะชนเสาเด้งออกมา บาเยิร์นก็เลยได้บอลมาเล่นกันต่อแล้ว ซาเน่ให้เลวานดอฟสกี้ เลวานดอฟสกี้ยกจะให้กันนาบรีแต่เลกิลอนนะรับไม่ได้ คามาเอมาสัน ไดเออร์เล่นกับฮอยแบก เอเมอร์สันยกให้ลูคัสมูล่า มูล่าไปที่ฮอยแบก แฮร์รี่เคนเก็บมา แฮร์รี่เคนโดนเสียบที่บอลลูกนี้โอ้แต่ว่าเป็นฟาวล์เลยฮะแฮร์รี่เคนเรียกฟาวล์ให้ Tottenham Hotspur ได้ Spurs ก็จะได้ฟรีคิกนะจะเปิดเข้าไป แฮร์รี่เคนจะเปิดเองนะ เล่นสั้นกันนะกับซันเชส ไดเออร์ไหลให้ลูคัสมูล่าตอกส้นมาโหจะให้เพื่อนแต่ไม่มีเพื่อนนะแล้วก็บาเยิร์นเก็บมาได้ เลวานดอฟสกี้จะโต้กลับมา ซาเน่ เล่นกับเลวานดอฟสกี้ โทมัสมูลเลอร์ มาที่เลวานดอฟสกี้สองคนนี้จะประสานงานกันอีกหรือเปล่าฮะเลวานดอฟสกี้ยิงลองยิงไกลติดบล็อกฮะ แล้วก็เป็นบอลของ Spurs แต่ก็เสียแป๊บเดียวให้บาเยิร์นแล้ว ซาเน่ ลูกนี้ Spurs ก็ฉกบอลมาได้แล้ว เอเมอร์สันย้อนให้ยอริส เป็นบอลของบาเยิร์นนะคิมิชแล้วยิงไกลติดบล็อก เลยต้องรีบเคลียร์มา Spurs โรเซโซโขกไปให้โซโนมิน เอ็นดอมเบเล่ คลองบอลไว้ก่อน เลกิลัน แล้วยาวให้โซโนมินอ้าวโซโนมินปะทะกับอุปาเมกาโน ย้อนมาให้เอ็นดอมเบเล่ก่อน แล้วคืนซน อ่าโซโนมิน โซโนมินมาทางซ้าย ล็อกกลับมา แล้วไหลลูกนี้ชิงกับเลกิลันแต่ว่า เสียบอลแวะโหแต่ว่าน่าจะได้เตะมุมอยู่ฮะจังหวะนี้เพื่อน Tottenham Hotspur ต้องเร่งแล้ว เป็นฝ่ายตามอยู่ตั้งแต่ช่วงแรกของเกมฮะเสียประตูเร็วฮะ โซโนมินจะเปิดเข้าไปฮะลูกนี้ เลิกเล่นสั้นกับโลเซลโซฮะแล้วโลเซลโซลุยแหวกเข้ามาให้ซันเชส มาถึงไดเออร์ ไดเออร์เล่นกับมูล่าแล้วก็ยังเป็นที่ไดเออร์แล้วโอ้โหลูกนี้โดน Spurs เออโดนบาเยิร์นนะ โอ้โหกดดันแย่งไปได้แล้วจะโต้กลับไปฮะบาเยิร์นกอเลสกามาที่ซาเน่ กอเลสกาโยนยาวให้กันนาบรีแต่ว่าเลกลัน เอาบอลลงสวยแย่งมาได้ก่อนนะ บอลอยู่ที่ยอริส Spurs ก็ ต้องบอกว่าน่าจะดูการครอบครองบอลน่าจะเหนือกว่าเลยฮะ ตั้งแต่บาเยิร์นขึ้นนำเร็วในช่วงแรก บาเยิร์นก็ใส่จังหวะสวนกลับฮะ แต่สกอร์ยังคงไม่มีเพิ่มเติมมาจากช่วงแรกฮะยังคง หนึ่งศูนย์ นะบาเยิร์นขึ้นนำ แต่ซาเน่ลุยมาแล้วตรงนี้ทางซ้าย ซาเน่ย้อนมาก่อนแล้วไปที่เลวันดอฟสกี้ให้ มูลเลอร์ คิมมิชให้กันนาบรีแล้วลูกนี้มูลเลอร์ หาช่องยิงเข้ากรอบเขตโทษ ปะทะกับเลกิลอนนะยังต้องพาบอลหนีมาทางขวาก่อน มุลเลอร์เอาแล้วลูกนี้ ชนะมาแล้วเปิดมาลูกนี้โคกเข้ามาโหแต่ว่า โดนเบียดบังอะเลยไม่มีน้ำหนักในการโคกอะยอริสไปเก็บมาได้อะแล้วยาวขึ้นมาทันที แล้วก็เป็นบอลของบาเยิร์นต่ออีกอะโทมัสมูลเลอร์ เลอร์ลูกนี้มาเองเข้ากรอบเขตโทษ เลอร์ให้เลวานดอฟสกี้ลูกนี้ไปถึงซาเน่โอ้โหเรียบร้อยฮะ บาเยิร์น ได้ลูกที่สองหนีห่างไปอีกโดย มาโดยซาเน่ฮะ โอ้โหก็ยากแล้ว Spurs โดนทิ้งหนีห่างไปอีกฮะ ต้องบอกว่าเป็นการประสานงานการเข้าทำสุดที่สุดสวยฮะสุดท้ายได้เป็นซาเน่ที่ได้บรรเลงจบประตูนี้ ผ่านหน้ายอริสเข้าไปเลยฮะ เป็นประตูหนีห่างมาเป็น สองศูนย์ แล้ว Bayern Munich บุกมานำ Spurs ฮะตอนนี้ นาทีที่สี่สิบของเกมนี้ซาเน่ Spurs ต้องเร่งกลับมา เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายของครึ่งแรกแล้วฮะ โลเซลโซโยนยาวให้ลูคัสมูล่า แต่ว่า บอลออกข้างฮะได้ยังได้ทุ่มมาทางฝั่ง Spurs มูล่า เลือกทุ่มไกลกลับไปเอเมอร์สัน ซานเชสเล่นกับโรเซลโซชิงกับ มาที่เคนตอนนี้ แฮร์รี่เคน แล้วยิงไกลกันบ้างแฮร์รี่เคนขอลองแต่ว่า ยังไม่ได้ฮะแล้ว Spurs ยังได้บอลต่อเอเมอร์สัน พลิกกลับมา ไปที่แฮร์รี่เคน แล้วไหลตรงนี้เอาเอ็นดอเบหลุดมายิงลูกนี้โอ้โหชนเสาฮะ Spurs เกือบได้ประตูตีไข่แตกมายังไม่ได้ฮะวันนี้ชนเสาชนคานหลายครั้งฮะซวยจริงๆฮะ แล้วเข้าสู่ช่วงทดเจ็บหนึ่งนาทีเป็นบาเยิร์นจะได้โต้กลับมาจะได้ประตูหนีห่างเลยหรือเปล่าฮะ มาที่ซาเน่ ซาเน่ลุยมาทางซ้าย แต่ว่ากรรมการเป่านกหวีดจบครึ่งแรกไว้ก่อนนะโอ้โหต้องบอกว่าเมื่อสักครู่ Spurs เกือบได้ประตูตีตื้นมาแต่ยังไม่ได้ฮะ ยังคง กุมไข่ไว้อยู่ฮะ Spurs Spurs ศูนย์บาเยิร์นสองอะ พักครึ่งสักครู่เดี๋ยวมาชมกันต่อครึ่งหลังว่าบทสรุปจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวไปพักกันสักแป๊บนึงฮะ
Been available, and he's done a good job at winning the ball back. And of course, he's got an assist to his name.
เอาแล้วมาเริ่มกันต่อนะกับ เกมนี้ PP Premier League สองพันยี่สิบสองอะ Spurs พบบาเยิร์นนะวีคที่เจ็ดแล้วอะ บาเยิร์นบุกมานำ Spurs สองศูนย์นะต้องมาดูนะว่า Spurs จะ แก้เกมอย่างไรอะหรือว่าจะเป็นบาเยิร์นที่หนีห่างไปอีกอะ บอลมาถึงซาเน่ตอนนี้ ซาเน่เข้ากลางมาเลมดอฟสกี้โอ้โหจะ ได้ลูกที่สามหนีหรือเปล่ากนาบี้ไปที่มูลเลอร์โอ้โหจะไหลให้ซาเน่แต่ว่า น่าจะล้ำหน้าจังหวะนี้ ก็สำหรับผู้ที่ยังไม่ ได้เห็นตารางคะแนนมาอัปเดตให้ดูกันสักรอบอะของผลงานของทั้งคู่อะตอนนี้ในตารางคะแนนก็ผ่านมาหกวีคนะ ตอนนี้เข้าสู่วีคที่เจ็ดบาเยิร์นอยู่อันดับเจ็ดนะ ส่วน Spurs อยู่อันดับแปดทั้งคู่มีสิบคะแนนเท่ากันเลยอะ ก็ต่างกันที่ลูกได้เสีย บอลเป็นของ Spurs ตอนนี้ ได้ทุ่มอะเลกิลอนจะทุ่มเข้ามา เลกิลอนไปที่ไดเออร์ เลกิลอน ให้เอ็นดอมเบเล่แทงให้เคน แฮร์รี่เคนจะฝ่าไปเองเอาแฮร์รี่เคนเลาะริมเส้นซ้ายมาก่อนแฮร์รี่เคนย้อนไปเอ็นดอมเบเล่ เอ็นดอมเบเล่แล้วขอลองยิงไกลโอ้โหแต่ว่านอยเออร์คว้าหนึบติดมือไม่มีพลาด แล้วก็ทุ่มเร็วมาโอปาเมกาโนมาที่ปาวา โอปาเมกาโนเล่นกับปาวาสองคนด้านหลังอะยัง ไม่มี ทางส่งบอลขึ้นไปด้านหน้า แล้วก็เริ่มขึ้นมาคิมิชเอาละไปที่กอเลสกาให้โทมัสมูลเลอร์ อ๋อมูลเลอร์โดนเสียบบอลแย่งมาตรงนี้แต่ว่ายังครองบอลไว้ต่อบาเยิร์นกนาบรีชิงกับมูลเลอร์สุดมัน มาที่เลวันดอฟสกี้ เลนดอฟสกี้ตอกส้นจะให้กอเรสกาแต่โดน Spurs ดักได้เอาแล้วจะได้บอลมา Spurs จะโต้กลับไป ซันเชสไปที่เอเมอร์สัน ซันมาที่เคน แฮร์รี่เคนเล่นกับมูล่า เคนยังได้บอลมา เอาเคนเล่นกับมูล่าเอาแล้วมูล่าลุยมาย้อนกลับมาให้เอเมอร์สัน เอเมอร์สันไปที่ฮอยเบก ให้เอาแฮร์รี่เคนโหกระชากมาตรงนี้กับปะทะกับชูเล่โหแต่ว่าไม่ผ่านชูเล่ฮะแย่งบอลมาได้ทำได้ดีแล้วบาเยิร์น แล้วจะโต้กลับไปฮะซาเน่เล่นกับเดวิส ยกให้ชูเล่มาที่กอเลสกาเล่นกับเลวันดอฟสกี้ เลวันดอฟสกี้โหลูกนี้กันนาบรีมาโล่งๆทางขวา ย้อนกลับไปมูลเลอร์ชิงกับเลวันดอฟสกี้แล้วก็มูลเลอร์อีกครั้ง มูลเลอร์ยังคงฝากข้อกระโทษมาที่เลวันดอฟสกี้แล้วยิงลูกนี้ติดบล็อกยังไม่ได้ลูกที่สามมาบาเยิร์น หา Spurs ลุยมา โซนเฮอร์มินไปที่เคน โอ้โหบอลตรงนี้มาที่เดวิสโล่งๆเดวิส ปาดมาตรงนี้โอ้โหลูกนี้เรียบร้อยอะเข้าไปอีกลูกแล้วเป็น สามศูนย์ นะบาเยิร์น เดี๋ยวต้องมาดูอีกครั้งอะมองไม่ชัดเหมือนจะเข้าประตูตัวเองหรือเปล่าฮะ แต่ลูกนี้ได้เฮกันแล้วว่าบาเยิร์น เดวิสลุยเข้ามา ปาดเข้ามาแล้วก็บอลมันเข้าประตูไปแล้ว ดูภาพช้าครับเดวิสเข้ากรอบเขตโทษมันโล่งๆแล้ว ทีมมันนั่นแหละน่าจะเป็นหรือว่าเป็นโทมัสมุลเลอร์ยิงหรือเปล่าฮะ แต่ดูแล้วน่าจะเป็นซันเชสนั่นแหละซันเชสสกัดพลาดแล้วแล้วบอลเข้าประตูไปนะ Spurs ทำเข้าประตูตัวเองฮะซันเชสนาทีที่หกสิบเก้าฮะ บาเยิร์นโอ้โหต้องบอกว่า happy แล้วตอนนี้สถานการณ์ดีเยี่ยมนะส่วน Spurs เจ้าบ้านก็สถานการณ์แย่มากแล้วตอนนี้ ตามถึงสามลูกก็ไม่รู้จะกลับมาได้หรือเปล่าต้องมาติดตามกันนะเกมยังไม่จบนะเหลืออีกยี่สิบนาที ของเวลาในเกมไม่ได้ลุ้นนะ แล้วมูล่าต้องรีบลุยมาแล้วตอนนี้มาที่เอเมอร์สัน กระชากมาตรงนี้ ไม่ผ่านนะแล้วเป็นบอลของบาเยิร์นนะ ชูเล่ เล่นกับเดวิส กอเลสกากับชูเล่ เดวิสไปที่ซาเน่ฮะ ซาเน่ย้อนมาที่เดวิส บาเยิร์นก็เล่นสบายๆนะครองบอลกันไว้แล้วตอนนี้ ชูเล่มาที่เลวานดอฟสกี้ครับจะได้ลูกหรือเปล่ายกมาตรงนี้ แต่ว่าเลกิลอนเก็บได้แต่ก็เสียท่ากันนาบรีไปเอาบอลแย่งมาคืนต่อ บาเยิร์นของบอลกันต่อซาเน่ ให้กอเลสกา ชูเล่ไหลมาที่มุลเลอร์ กอเรสกากับคิมิช มุลเลอร์ แล้วลูกนี้มาที่เลวาน บังลูกนี้แต่ว่าเสียบอลให้ Spurs แล้วยอริสต้องรีบเร่งส่งบอลขึ้นไปนะ ซานเชส แล้วดูผลงาน วีคที่แล้วกันหน่อยฮะของคู่นี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะก็ Spurs บุกไปซัดเซบีย่ามา สี่ศูนย์ นะ ส่วนบาเยิร์นก็ถล่มเซี่ยงไฮ้พอร์ตมา เจ็ดศูนย์ นะต้องบอกว่าทั้งคู่ฟอร์มดีมากๆนะในแมตช์ที่แล้วฮะแต่วันนี้เป็นบาเยิร์นที่ดีต่อส่วน Spurs ก็แย่แล้ววันนี้ แต่ยังไม่แน่ฮะอ้าวแล้วลูกนี้มูลเลอร์ชิงกับเลวันดอฟสกี้ยิงไกลลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะโดนไปอีกหนึ่งดอกฮะ Spurs เลวันดอฟสกี้โหยิงลูกนี้สวยๆจริงฮะยิงไกลลูกพุ่งตรงเข้ากรอบประตูเป็นลูกที่สี่ให้ Bayern Munich ค่อนข้างการันตี ผลชัยชนะวันนี้เลยฮะ โอ้โหยิงลูกนี้สุดคม ไม่มีทางพลาดแน่นอนนะสำหรับเขาคนนี้ ยิงใส่ก้อยด้วยฮะเลวันดอฟสกี้ ยอริส ปฏิเสธลูกนี้ไม่ได้จะต้องรับเข้าไปเลยฮะ ลูกบอลพุ่งตรงเข้าไป เลวันดอฟสกี้นาทีที่แปดสิบสามโอ้โหก็เข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายของเกมแล้วฮะก็ตามถึงสี่ลูก ในโลกจริงก็แทบยากฮะส่วนในโลกของเกมแบบนี้เวลาก็นิดเดียวฮะไม่มีทางทันแน่ๆฮะ ก็ให้กำลังใจกันต่อไปฮะแฟนบอล Spurs นะส่วนบาเยิร์นก็ ต้องดีใจกับแฟนบอลด้วยฮะวันนี้น่าจะไม่มีปัญหากับชัยชนะและสามแต้มมาไปเติมในตารางคะแนนนะ เดี๋ยวไปดูโปรแกรมแมตช์หน้าสักหน่อยฮะ วีคที่แปดนะทั้งคู่นี้ไปเจอกับใครกันบ้างฮะ ทางฝั่ง Spurs จะบุกไปเยือนลิเวอร์พูลว่าโหน่าติดตามจริงฮะส่วนบาเยิร์นก็น่าติดตามเช่นกันนะจะกลับเล่นในบ้านต้อนรับเชลซีฮะโอ้โหบิ๊กแมตช์ทั้งคู่นะติดตามกันได้นะกับการแข่งขัน PP Premier League นะแล้วนี้โอ้โหลองยิงไกลกันบ้างนะ Spurs แต่ว่านอยเออร์ก็ไม่ปล่อยให้ลูกนี้เป็นประตูอะ จะ clean sheet หรือเปล่านอยเออร์วันนี้ แล้วก็เวลาหมดแล้วเข้าสู่ช่วงทดเจ็บสองนาที จะเอาลูกที่ห้าหรือเปล่าบาเยิร์นมาที่มูลเลอร์บางบอลจะโอ้แล้วพลิกไปได้ด้วยแล้วมูลเลอร์โอ้โหลูกนี้เรียบร้อยฮะ ลูกที่ห้าบาเยิร์น โหดจริงๆครับวันนี้ แล้วก็โทมัสมูลเลอร์ขอยิงกันบ้างฮะ ถล่ม Spurs คาบ้าน ห้าศูนย์ แล้ววันนี้บาเยิร์น เป็นวันที่เลวร้ายของเจ้าบ้านนะวันนี้ แต่ไม่เป็นไรฮะต้องสู้กันต่อไป ดูลูกนี้กันอีกครั้งฮะโหโทมัสมูลเลอร์ ยิงลูกนี้คมจริงฮะปล่อยให้มูลเลอร์พลิกมายิงได้ก็ ไม่มีพลาดนะ ก็น่าจะเป็นลูกสุดท้ายของเกมนี้นะ เวลาก็หมดเกลี้ยงแล้ว ห้าศูนย์ นะวันนี้ Bayern Munich กับ Spurs แล้วนั่นแหละกรรมการก็เป่านกหวีดจบเกมนี้ทันทีเลยฮะ ต้องบอกว่าวันนี้บาเยิร์นโชว์ฟอร์มร้อนแรงจริงฮะ ถล่ม Spurs ไป ห้าศูนย์ แล้ว ก็ได้ สาม คะแนนพร้อมกับลูกที่เสียบวกอีก ห้า ไปเติมในตารางคะแนนกันแล้วทางฝั่งบาเยิร์นส่วน Spurs ก็แย่หน่อยนะวันนี้ไม่มีแต้มในบ้านนะ ก็เกมนี้เป็นบทสรุปตามนี้นะ Tottenham Hotspur ศูนย์ Bayern Munich ห้า นะ เดี๋ยวไปชมอะไรทำประตูกันทุกลูกกันแล้วในช่วงท้ายนะสำหรับผมก็ล่ำลากันไปก่อนก็เดี๋ยวฝากติดตาม PP Premier League กันไปยาวๆเนี่ยไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะ ล่ำลาไปแล้วสวัสดีครับ
Müller. Oh, a lovely ball. There it is, and just the ideal start. Müller. Lewandowski. He's found the back of the net, Leroy Sané. Delightful pass. Big opportunity. And he clears it out of harm's way. Müller. And back with Lewandowski. Oh, in it goes! Sensational strike! And now he deserves to celebrate! Strong play here. Is it going to be a goal? They're really being spoiled. This is attacking football at its finest.